ถึงห้องแล้วทุกคน วันนี้ทุกคนมาสายไม่จริง มีแค่ นี่ ฟ้า มึงทักทายกล้องหน่อย
คลิปเปิดเหรอ ฮัลโหล
อาจารย์
นี่คืออาจารย์ประจำชั้นที่หล่อที่สุด
โอ้ my god
มีผู้ชายคนเดียว
อาจารย์บิว เดี๋ยว
ค่ะทุกคนเรากำลังจะไป
ทุกคน
ซื้อขนม
สวัสดีค่ะกูเป็นเซเลบอีกแล้วมีกล้องตามติดตลอดเวลาเลย
อ1อ2
สวัสดีค่ะฮัลโหลค่ะมันออนหนึ่งวะกูลืม
ค่ะ กูไม่รู้เหมือนกันนะสลับกันทุกคลิปเลย
ช่วงแรกกูเป็นอหนึ่งแล้วแต่กูเริ่มเป็นอสองเลย
เพราะว่าเอ็งจะอยู่กับกูบ่อยกว่ากูเลยเรียกมันว่าอ1
กูจำไม่ได้กูก็เรียกกูออนหนึ่งก็ไปออนหนึ่งก็ได้วะ
เราใครอหนึ่ง
ภาพนี้ว่างนะคะทุกคน
ไม่แต่โมว่ากูยังไม่ส่งอ่ะ
ว่าง นั่นแหละค่ะถือว่าว่างแล้วกัน
อะไรวะ เขินอ่ะ เขินมากแตงโม
กูเลือกเป็นตัวใหญ่มาก
เขินจัง
อะไรเดี๋ยวไปวะ
ไม่
ไม่ซื้อเลย
ซื้ออะไรสาว
เดี๋ยวก็เหลือมันเมื่อวานนั้นนะ
จริงมากนั้นเหรอ
เดี๋ยวก็มาหมกกันในกระเป๋าเฮ้ยวันนั้นกูกินหมดนะเพื่อน
ไม่เหลือไม่เหลือ
ของโปรดปันปันก็คือแซนด์วิช
ของโปรดปันปันก็คือสหกรณ์
กับทาโร่ กับชานมไข่มุก บ้าจริง
กับชานมไข่มุกเซเลบเซเลบ
รอข้างนอกไหมอ่ะ
ไปไปไป
อ๋อเสร็จแล้วนี่ทำไมกูรู้สึกเซเลบจังวะ
โอ๊ย <laughs> เซเลบ
อย่าลืม ดูหนังเอกนะทุกคน
โปรโมทหนังเอกหน่อย
ค่ะก็นะคะหนังเอกอันคลิปพีทมูฟออนแล้วก็แล้วตึกห้านะคะก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ กดถูกใจให้นิดนึงก็ได้ดูไม่จบไม่เป็นไรกดถูกใจต่อ
สนุกไหม
สนุกค่ะสีสวย ทำอะไรบ้างเยอะ
ใช่
เฮ้ยชั้นไหนนะอ๋อ
ชั้น8ชั้นอะไรคะอาจารย์
ชั้น7ค่ะชั้น
ค่ะ
มันลงมาจากพื้นนะแต่ไว้แน่ใจงงอะไรไม่รู้
เราจะขึ้นไปชั้น9เราถึงแล้ว ไม่ใช่นี่ชั้น8นี่ชั้น8
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้ ใช่ เฮ้ยอันนี้ดารา ไหนวะ
อันนี้ถ่ายอยู่ไหม
อย่าเพิ่งอ่ะถ่ายแล้ว
ก็คือตอนนี้จะเดือนมีนาแล้วเดือนมีนาจะมีอะไรเอ่ยจะมี My Hero ซีซั่นใหม่นะคะทุกคนอย่าลืมไปดูเรื่อง My Hero Academy นะคะคือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงนิดหน่อยก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าก็ไปดูนะคะ Oh my god เคยริชิมะเลเวอร์ หล่อมาก
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจัง ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ชั้น9แล้ว เราอยู่ชั้น9แล้วทุกคนเราอยู่ชั้น9แล้ว ตอนนี้มีการก่อสร้างบางอย่าง
ห้องเก็บเครื่อง 3D
ห้องเก็บเครื่อง 3D Printing ชิลมาก
ร้อน เอาชิลมาก
วิ่งไปแล้วเนาะ
วิ่งอีกแล้ว
ชั้น9ของเรานะคะมีหลายแลบมากเลยทุกคน เราจะเข้าไปเรียนทุกแลบแล้วนะคะแล้วผลสำรวจพบว่าแลบ2คอมเร็วสุดใช่ป่าวะใช่แลบ2วะ แลบนั้นน่ะ นี่นะคะทุกคนห้อง
ใครอยากได้เกรดดีๆยังไงรีบส่งงาน
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์หนูถ่าย vlog แหละ
ไปวิชาอะไรเนี่ย
ป้าหนูถ่ายเฉยๆ เราไม่มีงานค้างแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะว่างคาบนี้นั่นเอง
กูไม่ใช่เกมเพลง
ไฮ
เราต้องอัดคลิปอะไร
มันมีแบบอันเนี้ย
คือทานทัวร์ชั้น9วิตังตัน
สวัสดีค่ะมึงทำให้กูดูเป็นคนตะกะ
ภาพหวาดเสียว อย่าลอกเลียนแบบ
ที่เราพูดถึงคอนเซ็ปต์เกมกัน คิดบทก่อน ความรักกูไปหมดแล้ว เนี่ยคอนเทนต์
นี่เวลาว่างของเรานะคะ
ของใหม่แบบ
อ่ะฮะ
ก็จะมีคน
ตัวเต้กับเลยเฮียเต้จะอยู่เนี่ย
กินขนม แล้วก็จะมีบางคน
ใครอ่ะ
ไม่ม
ไม่มีเรียน
ี
ด้านหง ยังไม่ส่งงานเลย
เต้น TikTok เฮ้ย หนูถ่าย vlog อยู่
อีกแล้ว
ติดตามนะครับตุ้ยชัยพรนะครับผม ตุ้ยชัยพรนะครับตุ้ยชัยพรทีนะทีนาทีนะครับร้องเพลงว่าคิดแต่ไม่ถึง
ใครอ่ะ
TikToker
ไม่ที่มึงดูอยู่เพื่อน
อะไรก็ไม่รู้อะ
กูเห็นมันเปิดวนมา10 รอบแล้วอะ
ทำอาหารทำอาหาร
พี่อุ่นพี่อุ่น
เฮ้ย
พี่โอ
พี่อุ่น พี่อุ่นหนูถ่าย vlog อยู่
บอกทุกคนบอกทุกคน
บอกทุกคนว่าถ่าย vlog อะไร
บอกทุกคนว่าถ่ายวะ
Hello สวัสดีค่ะ
เห็นชีวิต
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วพี่เขาเฮ้ย
ไปโปรโมทช่อง
ตุ้ยชัยทองครับไปกดติดตามด้วย
พี่อะไรเนี่ย
เจ็บต้นคออยู่
บูชิคบู
นี่นะคะเรากำลังจะไปกินข้าวกัน วันนี้กับข้าวมี
พะแนง
พะแนงไก่ไข่ต้ม
พะแนงหมูไก่
เออว่ะ
พะแนงหมูเท่านั้น
มันแต่มันของจองไง พะแนงหมูพะแนงหมู
มันมีพะแนงไก่ด้วยเหรอ
มีไม่ใช่เหรอพะแนงไก่ไข่ต้ม
มีแต่หมูปะ ไม่คือพะแนงบางคนกินกับหมูเอ้ยพะแนง
ค่ะเรากำลังจะไปกินกัน
เออภายในมาคนหมู
หมู
โอเคพะแนงหมูก็พะแนงหมู
ได้แหละ ใช่ใช่
ROVE.
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ เรามีเพื่อนที่ไม่จำเป็นมาด้วยอยู่ในทาง วันนี้เขาจะเลี้ยงข้าวเรา ครับผม ไปเถอะ วันนี้นะคะทุกคน วันนี้เรามีสอบ
เรามีสอบเลขแล้วก็ซ่อมเลขนะคะ
BO สอบ BO นะคะทุกคน มันเสียงดังมากเลยอ่ะ จะได้ยินปะ
วันนี้จะถ่าย
ใช่ถ่าย vlog ไง
อาจารย์
เราสอบ BO เสร็จแล้วทุกคน
ซ่อมด้วย
ใช่สอบซ่อม
เฮียมากซ่อมแม่งหนักกว่าสอบจริงอีกเฮีย
เขาบอกกูไว้ว่าเขาดูออกตั้งนานแล้ว
นี่นะคะทุกคนเราเอามาเพราะว่าวันนี้เราจะ present EXO ก็เลยเอาน้องมา เรียนเสร็จแล้วทุกคนตอนเช้า
อ๋อถ่ายวอล์กเราก็ดูว่ากูมาเล็ก
อ้าว คาบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
ข้อสุดท้ายเลย
คาบสุดท้ายของอาจารย์
โอ้ยมึงดับมากเลยอะไรเนี่ยไม่ดูแล้ว
ฟังฟิลเตอร์เพิ่ม
ถ่ายฟิลเตอร์ด้วย
เดี๋ยวกูเกสี
ข้าวกินซันสู้ข้าวกัน
เย็นกิน
เที่ยงก่อน
มีเที่ยงด้วยเหรอ
ข้าวกินซันสู้
เย็นกินซันซุ
แล้วไงหนูไม่รู้อะไรไม่ได้
ไปกินข้าวกันทุกคน
ก็เลยอยู่ดีก็อยากรู้ว่ามันรู้แล้วเจ็บคอเลยเว้ย
วันนี้ขนมหวานเราก็คือ
เราไม่แข่งแล้วเหรอ
ขนมหวานเราก็คือ
โควิด ไอติมค่ะ
นะคะทุกคนข้าวว่างอีกแล้วไม่ใช่ มันเป็นข้าวเคลียร์งานเพราะว่าอาทิตย์ก่อนสอบ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์มานี่เร็ว นี่เร็ว
ตายอ่ะมันลุกกูตาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ร้องไห้
โอ้โอ้ กิจกรรมยามว่างทำอะไรคะ
โอ้ยโอ้ย
พี่ลานแอดมาได้
โอ้ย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 เอา
เพื่อนกำลังทำงานอยู่ กดค้างกดค้าง
อ้อยอ้อยมึงต้อง
แอบดูงาน
นี่ไงผู้ชายพวกเกียดไม่เป็นดูดดูดดูดกดค้างไว้
ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกัน เทอร์โบทำอะไร
เจ้าแก้ผ้าน้องอะ
เรากำลังจะไปเรียน
มึงแก้ผ้าน้องใช่ปะกูไม่ซื้อเสื้อให้ลูกอะ
เรากำลังจะไปเรียน
กูแก้ผ้าน้องทุกตัวเลย
น่ากลัวภัยสังคมนะคะ คนแบบนี้
ทำไมอ่ะสนุกดีออก
เราจะไปเรียน เราจะไปเรียนดนตรีกันทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วคือมันอะถ่ายกับโทรศัพท์ทุกคนเลยแล้วมันจะลงคลิปยังไงอะทีนี้
มึงกูส่งคลิปแบบวิดีโอทั้งหมดที่มีในเครื่องกูให้มัน
ครับ วันนี้จะมานำเสนอวงเทเล็กเทเล็กครับ ไม่ใช่ทีเล็กทีเล็กนะ
ขอโทษค่ะ
เทเล็กเนี่ยเป็นวงดนตรีประเภท synth-pop
ดูก่อนได้นะคะ อาณาไปไหนมา
คือวันนี้เรามาเด้อ
อ่ะ
เฮ้ยวันนี้กูตัดหน้ามาตอนเช้าวันเดียวมะ
งั้นอาณาแชร์แล้วก็
ดูให้หน่อย
เดี๋ยวอาจารย์ตรวจเลยได้เอ้ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้คะแนนอาณาแชร์หน้าจอค่ะได้เลย
วันนี้นะคะทุกคนเราเรียน เรียนแอนิเมชันอยู่อุ๊ย
ค่ะ ในห้องเร่งมือในห้องเร่งมือออนไลน์เขาจะหมดแล้วนะ
แต่ว่าเรานำเสนอเสร็จแล้ว ทำแอนิเมชันอยู่ เรากำลังจะไปเรียนพละกันค่ะทุกคน
แต่ว่ามันอยู่ที่เดิมเว้ย
ประกาศดีวันเนี้ย ก็เห็นฟ้าพูดหลายรอบก็เลยจำได้
มาแล้วปันปันมาแล้ว
มีแต่เด็กผู้ชายปะ
เขารู้กันหมดเลยว่ากูมาสาย
โอ้ยตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นจังเลยจะมีเรื่องแล้ว
มันฟันโบกมือให้กล้องด้วย
โอ้ยช่วงนี้จี TikTok
ค่ะทุกอย่างค่ะ เยว เยว